สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งกระตูบเนาะพามาเบิ่งกระตูบพ่อเพิ่นมุงกระตูบป้อแล้วก็พาเบิ่งบ่จอนเพิ่นซื้อของมาโอ้นั่งดีๆก็นอนตากแดด ไปซื้อสังกะสีมาเติม ปูนมาจากซอบคือหลายแท้น่ะมันบ่หนักบ่ซื้อปูนมาเลยเนาะป้าไผเด้น่ะจุงว่าเถิกใหญ่สองโตพวกพี่น้องพวกว่าเถิกโตบักใหญ่หนึ่งสองโตอีนางสิตื่นเลยเนาะอีนางน้อยเขาก็นอน สังกะสีจักแผ่นนะนี่ค่ะสังกะสีบ่พอสามแผ่นตัวค่อยซื้อมาว่าสิมุงกระตูบเพื่อนครัวแล้วบ่แล้วบ่ได้เห็นแล้วก็เลยเอามามุงเหล้ามุงเทิบบอนพ่อเพิ่นเฮ็ดเกาะเหล้าออกไปเบิ่งเนาะพ่อเพิ่นเฮ็ดฮอดไสนะไว้หกซีนี่แหละพี่น้องเด้ค่ะหกแผ่นได้แต่สำนะขาดอีกสามแผ่น ก็เลยไปซื้อมาอีกสามแผ่นเนาะปูนก็มาไว้เทพื้นแถวนั้นแหละเนาะแต่ว่ายังสั่งหินอยู่ทรายอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าพอหรือบ่กวาดกวาดก็มันไปน้ำหญ้าเบิดเด็กน้อยลิ้นมาเฮ็ดเจือนจานเบิดทรายก็ได้ทั้งหน้าบ้านก็บ่ได้ไปขูดไปตอมเอาอีกทรายไปขูดไปเล็มเอาอีกทางหน้าบ้านยังหลายอยู่มันเจือนไปน้ำหญ้าเบิดสอบเท่าไดเฮ้ยปูนคู่มือนี่ปีนี้
เจ็ดสิบ
ปูนเขียวเจ็ดสิบปูนแดงเท่าไรเด้อเนาะยันแต่เทพื้นต้องระวังทั้งไก่ทั้งม้าเลยสิไปเหยียบเอาบ่ได้เทดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อใหม่พุ่นละสังกะสีกระสอบละหาหาสิบปลายบ่
เงินไป
เรื่องเงินเท่าไรเนาะ
นี่พอดี
เงินเราให้จะไปซื้อสังกะสีเท่าไรเช้าๆนี้ต่างหาก
สามแสน
กะสิมาเว้ารายละเอียดเนาะพี่น้องอันนี้ก็บ่แม่นเงินเฮาดอกเบิ่งค่อยนับเบิ่งเงินก่อนเรือเท่าไรค่าฮีนรถน้อยๆหนึ่งก็สองล้านกว่าผู้ใดสั่งหิน
มีเงินเหลือซื้อกินน้ำ
เออแยกไว้เงินเงินเราให้ไปซื้อสังกะสีตัวนั้นมื้อนะเออแยกไว้ตัวนี้เออเดี๋ยวก็สินับเบิ่งตัวนี้เหลือซื้อปูนสิบเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดแสนบ่ปูน
อืม
ปูนค่ะจ่ายค่าปูนไปเจ็ดแสนแต่กายังบ่พอดอกพี่น้องสิได้ขับบ่พอก็
ซื้อในอยู่ในกินเติมน้ำมันรถไถก็สี่สิบพัน
เออเติมน้ำมันรถไถนำเนาะ บ่จอนไปแต่เฮิงผู้ใดพี่น้องเฮิงบ่รอสังสี ปูนจะซื้อหันได้ซะ
เอาดอกแล่นไปซื้อปูนนะถามปูนร้านนั้นร้านนี้มันบ่มี อะไรมีแต่ปูนกากระทิง
เออจะซื้อได้ได้หันได้สปูน
โอ้ปั๊มน้ำมันทางไปปันไผ่
เออสมมติจังเฮิงเล่นรถไฟมันซ่าเนี่ยพี่น้องเผื่อไปฮอดมันเล่นเบิ่งมานับเบิ่งเงินกันเนาะอันนี้ก็สิเอาไปให้พ่อมันไว้จ่ายค่ะหินแต่ก็อื่นก็สิมาขอบคุณลุงซะก่อน เงินสิพี่ไว้ใส่กระเป๋าไว้ซะเดี๋ยวสิมานับเบิ่งหาตัวนี้บ่ได้รวมกันตัวนี้ ตัวเราให้ไปซื้อสังกะสีนี่เนาะ ซื้อสังกะสีตื้ม โอ้ยเหลื่อมสังกะสีเรามาใส่ตาก่อน ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อลุงก็สิเป็นอันนี้ก็สิเป็นเงินลุงทางมหาสารคามผู้ที่เพิ่นคอยช่วยเหลือครอบครัวโดยตลอดแหละเนาะ เพิ่นก็ให้ มื้อนั้นเพิ่นก็โอนให้ข่อยเอาให้พ่อกับแม่ ซื้อไม้เนาะไม้โค้งที่เฮามามุงกระเทิบหั่นแหละ แล้วก็สังกะสีก็อันนั้นตัวที่เฮามุงไปก่อนค่อยเลื่อมตาเนาะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยอะไรก็สิเป็นตัวเฮาซื้อมาก่อนบัดนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดตัวนั้นเฮาก็มาใส่ตัวนี้มันบ่พอจังมาซื้อตื้มก็อันนี้ก็เงินเพิ่นกับซื้อไม้มื้อนั้นเนาะแล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็ได้ให้มาอีก มาซื้อปูนแล้วก็มาสั่งหินเนาะพี่น้องหินก็ค่อนข้างจะแพงหลายเนาะ สามพันกว่าบาทหินพี่น้องรถน้อยถ้ารถใหญ่นี่หกพันผู้พี่น้องแต่ว่าหินบ่ทันได้มามือใหม่พุ่นล่ะพี่น้องก็ขอขอบคุญขอบคุณลุงหลายๆเด้อขอให้ลุงมีอยู่มั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสมีให้ลูกหลานมาสำใดก็ขอให้ไล่กลับคืนไปเป็นล้านเท่าพันเท่าเด้อมื้อนี้ก็วันนี้ก็สิเอาเงินจำนวนนี้ไปให้พ่อเพิ่นไว้จ่ายค่ะหินเนาะพี่น้อง ปูนกับบ่อจอนซื้อมาสิบกระสอบถ้าเกิดว่าบ่พอขาดจักสอบก็จัง ไปซื้อตื้มมือใหม่พู้นแหละพี่น้องเทเบิ่งซะก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบริเวณที่เขาจะเทพื้นนะเทพื้นแถวเล่าแถวไว้ลงซีนี่แหละแล้วก็สิเอาเงินไปให้พ่อเพิ่นก่อน สิมานับเบิ่งเงินก่อนเนาะพี่น้องเรือจากซื้อปูน ถึงเท่าใดส่วนนี้บุเกี่ยวเนาะส่วนนี้ต้นที่พ่อเพิ่นเรือซื้อไม้เพิ่นไปซื้อสังกะสีตื้มตัวนี้แต่ว่าอันนี้นับเบิ่งส่วนตัวซื้อปูน ซื้อปูนไปสิบสอบเจ็ดแสนพี่น้อง ซื้อปูนเขียวเนาะถ้าเป็นปูนแดงหรือว่าปูนกระทิงก็ยิ่งจะแพงกว่านี้ก็เลยเอาปูนเขียวตาสร้างพี่น้อง เงินเท่าไหร่เงินเท่าไรสัตว์อันจะกระจายมาหันโอนนี่นะ
สามล้านสามล้านปลาย
สี่ ห้า แปดเก้า สิบ สอง เจ็ดแปดสิบอันนี้ล้านหนึ่งเลย เดี๋ยวสิเอาไปให้พ่อก่อนเนาะพี่น้อง นับเบิ่งเดียวสองสี่หก สิบ สามสี่หนึ่งเศษหนึ่งพันกีบมาแต่แซว เหลือสองล้าน จักว่าดึงเอาเงินตัวนี้มาใส่นะมือจักลุง
บ่เงินตัวนั้น
บ่แม่นบ่อันนี้พันกีบยังสั่น พันกีบหันโอนเงินมาบ่
หันโอนเงินหั้นแหล้ว
เออ
ซื้อปิ้งกงปิ้งไก่ซื้ออันนั้นนั่นเด้
เออมาแล้วเนาะ กะ บ่ตอนพวกก็ได้ซื้อปิ้งไก่มากินแล้วก็เติมน้ำมันรถไถนี่แหละพี่น้อง เหลือเงินอยู่สองล้าน สี่แสนเนาะลุงคนผากมา ลุงคนผากมาเท่าไรก็มื้อเช้านี้ ค่านั่นค่าหิน ไว้จ่ายค่าหินสองล้านหนึ่งแสนเนาะไปเอาเงินไปพอกันเนาะพี่น้องเบิ่งอันนี้จักเหลือเท่าไร โอ้สังกะสีน่ะก็เบิดหลายแผ่นอยู่นี่เด้เนาะ อันนี้คือเงินโตพอเพิ่นให้ไปซื้อสังกะสีมื้อเช้า สองแสนสี่สิบสี่พันกีบ ไป พัน เด้พี่น้อง ลุงเพิ่นให้เทปูนบริเวณนี่แหละเนาะ บริเวณตารางบนบ้านหกสี่ตารางเหล้าประมาณนี้ เวลายามฮ้อนเพิ่นว่ามัน ผมเพื่อนบังพอได้มีบ่อนนั่งนี่นะ เอาเอา ลงมาก่อน ระวังว่องสิฮะ เดี๋ยวสิถามพ่อเพิ่นว่าเทได้บ่เนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าเอาเขาก็เอาดินใส่เพิ่นย่านมันเจือนตะพังในนี่นะ ย่านมันเจือนเลยย่านดินเสาะเขาเลยเรือแต่ปูนคำสิเทพื้นตัวนี้เพิ่นว่า พอมันแคมแคมบนทางน้ำไหลใช่ไหม พ่อหัวซ้ำเหมือน ลงมา อันนี้เงินตัวจะผักไปซื้อสังกะสี อันนี้เงินโตค่ะหีนเรือสองเรือซื้อปูนสองล้านสี่แสนหนึ่งพันกีบ
ปูนจักสอบ
ลุง สิบสอง
สิบสอบ
ลุงแล้วให้อันมาเทพื้นนี่ เอาไว้จ่ายค่าหีนถ้าเกิดว่าข้าเจ้าว่าว่ามืออื่นสิมาส่งเนาะคะแนน ค่ะว่ายังบ่ได้หีนกับมือใหม่อีกแหละพี่น้อง
อืม
สองล้านสี่
สี่ว่า
อ่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่เอ้ยช่วยเหลือ พวก ลูกพวกหลานนี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ
ไม่ ไม่อันนี้ก็เพิ่นซื้อเลย
บอกว่า แม่นหยังเนาะแม่นหยังเพิ่นก็ช่วยครอบครัวเฮาตลอดไปเลย ขอให้ อยู่ดีมีแฮงเฮ็ดหน้าที่การงานหยังก็ให้ ลุล่วงไปด้วยดีเนาะ ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญต่อหน้าไปเด้อ สาธุ
สรุป เทได้บ่นี่ เทได้บ่
เฮ้ยบ่ได้ดอก
สิเทแต่มุงนี้กับหน้าบ้านแมันบ่
นี่เทแต่บนนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยไปหันกับดิน
เออ
เทเขาแต่ค่าเสาแล้วกับบนหน้าบ้าน
มันใส่ไม้นี่
เออ
เพราะนั้นมันโยบลงไปมันก็โกนมันก็แตกคือเขา
อ๋อพอเพิ่นว่า
อืม
เทแต่บริเวณนี่เนาะแล้วก็ลุงเพิ่นให้เทหน้าบ้าน
เอาไปเทเสานั้นออกนี่
หน้าบ้านข่อยนี่แล้วก็มองนี่และนี่ดินใส่ใหม่ยังบ่อยากเทพอเพิ่นว่า
ยามันแล้ว
เนี่ยนะเจ้า
จนหน่อยเพิ่นว่าดินหยุบหรือว่าดินเจือนไปแล้วผัดมันสิเหลือแต่ปูนนะมันก็สินี่ ถ้าเดทางน้ำมาเบิ่ง
มันยังบ่ทันแน่น
พี่มาเบิ่งพี่เฮ้ย
เอาดินมันก็ใส่ยังไม่ได้เต็ม
มาเด้นี่ ว่าดินผัดดินทรายหญ้าก็บ่ทันได้เกิดดิอันนี้เวลาน้ำไหลมันไหลมานี่เนาะพี่น้องไหลลงหันระบายออกหูนั่น
มันก็สิเซาะตัวนี้นำนะ
แม่นก็เลยเพิ่นเพิ่นก็เลยสิเทแต่หม่องอันนั้นหั่นเลย
มันได้ก่อ มันได้ก่อกำแพงขึ้นมานี่ยังเออเขาถมดินเต็มเบิดแล้วก็
อืม
น้ำไหลชั้นเทิงมัน
อันนี้กำแพงกับบ่ทันได้มีก็เลยบ่ทันได้เทหม่องนี้เพิ่นว่า
ไหลชั้นเทิงมันก็เจาะหูอยู่เทิงมันใช่ไหม
หม่องตารางเหล้า สิเทแต่หม่องหันเนาะเดี๋ยวแฟนกล้องไปให้เพิ่นเบิ่งดู
อันนี้มีอยากถมดินไปกับบ่มีทางน้ำไหลบัด
เทแต่บริเวณอันนี้แหละพี่น้องบนเฮามุงใหม่แล้วก็หน้าบ้านค่อยฮะเพิ่นว่าให้เทหน้าบ้าน เวลามันมีห่มบ่ายๆยามร้อนพอได้มีเตียงมาใส่ก็วางนั่งลิ้นห่มเฮือนหั้นนะ แถวแต่ว่าแถวตารางเหล้าแถวนี้บ่ทันได้เทพอว่าดินมันยัน
อันนี้ก็
แถวตารางเหล้ามุงนี้บ่ทันได้เทว่ะ ดินเอาเข้าใหม่เด้ และนี่เพิ่นเป็นบ่อนน้ำไหลเนาะนี่มันเจือนนี่พี่น้อง
แผ่นไปได้นะสังที
ห้าสิบสอง
สภาพที่จะเป็น
พออยู่บ่
หมู่มันก็คือว่า
เดี๋ยวพี่น้อง
สามแผ่นคือกัน
มีหกแผ่นได้ซ้ำนี่ แต่เก่าก็อยู่แบบนี้แล้วแต่เก่าเหตุการณ์สิแล้วเนาะนอน แต่อันนี้เจ้าหน่อยก็มั่งเอ้านี่เห็ดง้อยซื่อๆนี่ แต่พ้นยังพระอยู่ เจ้าเช็ดได้ได้ฉับว่าหายพ้นพระยังพ้นจังเลย
ว่าแล้วคันมีนะใส่เอาสิเอาไม้ตีมานี่แหละใส่กันชาติลงมาพอเพียงนี่
เออ
พอเขารอดวิทัวนี่ พระมากับสิบ่เข้าไปกัน
อยาก อยากใส่กันศาสตร์นี่พะนะ ว่าพ้นมันพระอยู่แล้ว
ใส่ไปสิกระโทษ ลมมามันซัดทอดที่จุกเลย
อุ้ยมันก็พระอะไรมันสูง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงหลายๆแล้วก็
ใส่กันชาติ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเลยเด้อ
พอดีวิทัวทำนี้เลย
ถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคน แล้วก็บ่มีลุงข่อยก็บ่มาฮอดมื้อนี้เนาะ
ถ้ามามันก็สิบ่ทะลุ
ทุกๆคนเป็นผู้มีพระคุณกับข่อยทั้งนั้นเนาะ
บักตะกบมันก็ยังบ่ได้บัก
สิบักกกตะกบออกบ่
ว่านะเจ้าเรา
ว้าว
เรา
ว้าวกับผู้เจ้าแล้วเลย
เรามาวันนั้นอ่ะใช้วัตถุบักกกอันนี้อ๋อมันบ่มีเวลาบัก
เออ ก่อนเฮาสิเฮ็ดหยังเราต้องขอเจ้าของเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็บ่บ่บ่ว่าหยังพี่น้องเจ้าของสวนเจ้าของหนองนี่เด้
กกอันนี้ก็บ่ตัด เราก็ได้ขึ้นไปตัดขึ้น
ขอบักกกตะกบนี่
สูงพุ่น
แล้วก็ให้บัก
อืม กวดน้องเล่าว่าอ่า
มันอันนี้เหล้าเด้พี่น้องเวลาลมพัดแล้วมันก็ทูง่ามันมาทูรังเหล้ากาดกาดอยู่เด้ แล้วก็บ่ว่าหยังเนาะกกตะกบมันก็เกิดขึ้นเอง กกหมักตะขบตะขบนั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นก็กำลังมุงต่อมือใหม่พุ่นแหละสิเทพี่น้องเคลียร์หน้าดินดีๆ คือว่าวแหละเทแต่มงหันกับแถวหน้าบ้าน หน้าเล่านี่ในหันบ่ทันเทว่าดินเอาใส่ใหม่จักหน่อยแล้วมันยุบลงแล้วก็มันสิเจือนไปนำเพิ่นว่า เทแต่ซำนี้ก็โอเคเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อลุงเอ้ย ขอบคุณหลายๆลูกหลานก็บ่มีหยังสิตอบแทนแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำเนาะ ขอบคุณที่ติดตามเบิ่งคลิปให้ตลอดตลอดสำหรับคลิปเนี่ยก็ขอ อำลาพาจากพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง